สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูโปรโมชั่นของทางด้านแบรนด์ Isuzu สำหรับวันนี้จะพามาดูเป็นโปรโมชั่นพิเศษของเขานะครับในช่วงงาน Motor Show นี้ แล้วก็โปรโมชั่นคล้ายๆกันนี้นะฮะก็จะมีอยู่ทั่วทุกๆโชว์รูมทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวจะพามาเจาะดูทีละรุ่นเลยแล้วกันนะครับ ว่าตัวที่เขาจัดโปรโมชั่นเนี่ยมีรุ่นประมาณไหนมั่งต้องบอกว่าแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับทางด้าน Isuzu เดี๋ยวพามาเริ่มต้นดูจากทางด้านรุ่นกระบะตัวยกสูง สี่ ประตูก่อนนะครับ สำหรับตัวยกสูง สี่ ประตูเนี่ยข้อเสนอนะฮะก็คือเริ่มต้นเนี่ยผ่อนนะครับอยู่ที่งวด เจ็ดพัน บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยให้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โหนี่ต้องถือว่าเป็นงวดที่ถูกมากๆนะครับ งวดประมาณนี้แบบโอ้โหรถมือสองยังแทบจะหาไม่ได้นะครับงวด เจ็ดพัน แต่ว่าจำเป็นจะต้องโทรสอบถามที่ทางโชว์รูมด้วยนะครับว่าโชว์รูมเนี่ยเขามีเงื่อนไขอะไรมั่งนะครับแต่เบื้องต้นทั้งงวด เจ็ดพัน ดอก หนึ่งจุดเก้าเก้า เนี่ยถือว่าน่าเล่นมากๆนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นต่อมาก็จะเป็นตัวยกสูงเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแคป เป็นแคปยกสูงนะฮะงวดเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาท ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับแล้วก็ให้ขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็มีการรับประกันต่างๆนะฮะแต่ก็ต้อง บอกว่างวด หกพัน เนี่ย เปรียบเทียบกับรถมือสองนะฮะยังแทบจะไม่ได้เลยนะฮะสำหรับนี่เป็นรถมือใหม่ป้ายแดงและเป็นตัวยกสูงตัวแคปด้วยนี่ถือว่าน่าสนใจนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านรุ่นต่อมา รุ่นต่อมาก็เป็นทางด้านสี่ประตูตัวเตี้ยนะฮะตัวนี้เป็นแคปโฟถ้าสี่ประตู Isuzu ก็จะเรียกแคปโฟนะครับ งวดเนี่ยอยู่ที่ หกพัน บาทนะฮะโดยประมาณดอกอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับแล้วก็มีทางด้านของข้อเสนออื่นๆอีกนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับพูดถึงว่าทางด้าน Isuzu เนี่ยจริงๆถ้าไม่จัดโปรเนี่ยเขาก็ขายดีแล้วสำหรับช่วงนี้นะอันนี้ก็น่าจะเร่งยอดกันน่าดูนะครับก็มีโปรโมชั่นแทบจะทุกรุ่น ทีนี้มาดูรุ่นต่อมาเลยนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมก็จะเป็นทางด้านของกระบะเตี้ยแคปนะฮะ ทางด้านของตัวเตี้ยแคปก็โอ้โหงวดเริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ขับฟรี เก้าสิบ วันโอ้โหนี่ต้องบอกว่า เป็นโปรโมชั่นที่กระชากทุกรุ่นเลยนะครับดอกเบี้ยเนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ทุกรุ่นเลยนะจากที่ไล่ๆมานะครับถ้าเป็นกระบะ ของทาง Isuzu นะฮะแต่เพื่อนสมาชิกจำเป็นจะต้องโทรสอบถามที่โชว์รูมนะครับว่าเขามีเงื่อนไขยังไงแล้วรุ่นที่เข้าร่วมโครงการเป็นรุ่นไหนมั่งนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นต่อมานะฮะก็จะเป็น มิว เอ็กซ์ มิว เอ็กซ์ ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาท อ่าแล้วก็เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอื่นๆอีกนะฮะอันนี้ก็เป็นกลุ่มรถที่ราคาสูงสักนิดนึงถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยไม่แพงนะฮะต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆสำหรับทางด้าน มิว เอ็กซ์ ทีนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับของทางด้านของ Isuzu ท่านเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับสนใจก็สามารถจะเดินเข้าไปที่งานมอเตอร์โชว์ได้เลยนะครับหรือว่าจะสอบถามที่โชว์รูมทั่วประเทศได้นะครับโปรโมชั่นก็จะเป็นคล้ายๆกันนี้นะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของโปรโมชั่นพวกรถใหญ่รถต่างๆนะฮะก็ลองสอบถามดูนานๆทีจะเห็นทีนะครับทางด้านของโปรโมชั่น Isuzu ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ